สั้น
แต่ก็รู้สึกมันเสียไปแล้วมันขาดทุนมันยาก
หนึ่งวันของแม่ฉัน
ไม่อยู่แล้วเธอก็ยังไม่ระวังตัวอยู่เธอจำไม่ได้แล้วเธอจะเล่าให้ฟัง
มันเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้
ว่าแม่มันใช้กับอะไรแค่นิดๆหน่อยๆแค่สั่งน้ำแล้วแข็งยังเป็นขนาดนั้น
พิว
เธอยังจะไปโทรไปให้พี่สาวมันเธอไม่ไปเปิดร้านนี่ขนาดเอกใจแล้วนะไม่เรียกเองนะแต่ใช้พี่สาวมันเรียกอ่ะมันก็ต้องรู้อยู่แล้วป่าว่าเธอเป็นคนสั่งให้เลยแล้วพี่สาวจะรู้ได้ยังไงปกติไม่เคยโทรมา
ไอ้ นี่มันสายแล้ว ฉันไม่งานต้องเยอะแน่ รีบตื่นก่อนรีบตื่น
ก็คือเธอต้องโทรไปบอก
เอ้ย
แล้วคราวนี้มันก็กลายเป็นอ่ะที่เรากูจะเปิดร้านขายอะไรก็ไม่ได้แล้ว
เปรงฟัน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 
ทำให้เคลียร์กัน ขาดแล้วมันขาดแรงด้วย
เปรงฟัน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 
มันไม่เลย
เปรงฟัน
โวย
เสร็จแล้ว
ไปยุ่งกับเขา ยังไม่รู้ตัวเองว่าผิด
เช็ดหน้าหน่อย
ยังมาเว้ามอยให้ฟังอีก
ซักด้วยมันสกปรก
เป็นคนละชีวิตกันแล้ว เราซื้อไปแล้วจบแล้ว
ยังไม่ได้เทอะไรเลย
แล้วมันก็ไม่ได้เรียกเราแล้ว
อุ๊ย อาบน้ำเลยดีกว่า
เธอก็บอกกูบอกว่าไม่พอใจก็คืน
ไม่ได้เปิดไฟเลยแบบเนี้ย
ขายเองเปิด6 โมง บางวันเธอขี้นานเธอยังเคยมาเปิด7 โมง เธอก็อาจจะขี้อยู่แล้ว
เสร็จแล้วฉีดน้ำก่อนฉีดน้ำหอมต้องทาครีมก่อน เสร็จแล้วไปแต่งตัว
ไม่ได้คุยกับใคร
ไปทำอาหาร
เขาก็ไม่กล้าสูงถึงเบ็ดเลยนะ ไม่ได้เบ็ด
อันนี้
มันมองพวกเรามันก็มองไม่เหมือน มันมองไม่ปกติ ไอเมน
ต่อไปก็ ไปปิ้งขนมปังก่อน
ไม่ซื้อมาก็เอามาคือคิดมาว่าเขาจะโกรธอะไร
เดี๋ยว
ไม่อยาก คนนั่งจะมองไม่ใช่
ต่อไปก็
ออกไปเฉยเฉย บ้านที่เขามีใครเปิดไหมร้านตะมนตอนนี้เขาเปิดบ้าง เปิดครบเลยเหรอ แต่ร้านข้าวไม่เปิดใช่ไหมวันนี้ร้านข้าวเปิด ก็ปิดเลยนะไฟฟ้านู่นเนี่ย แล้วพี่กิ๊กไม่มาเธอก็ไม่ช่วยเขาหรอเขาให้ตังค์หรือเปล่าเนี่ยนอนอย่างเงี้ย
ยี่ ได้แล้
ถ้าป้าเป็นคน
ว
เขาคนเยอะมันก็น่าเกลียด เออเธอก็ต้องไปนั่งมาจิ้มมาเจอ เดี๋ยวป้าเกลียดคนแบบเดี๋ยวโดนป้าไม่คุยด้วยหรอกทำงานได้เงินเท่ากันไอ้ได้เงินค่าจ้างเหมือนกันแต่ทำงาน
อุ้ยน้ำหมดแล้วสิ
มั่วเป็นมาเฉพาะคนเยอะอย่างนี้เหรอ
กินดีกว่า ชุด
มีคนปะล่ะ
ต่อไปก็ทำให้ลูก
ตัวยิ่งทำตัวไม่ค่อยถูกอยู่ด้วยตอนนี้ นั่นแหละกางเกงยีนอยู่ตรงนั้นน่ะไซส์ L อ่ะมาลองดู
ของลูกกินขนมปัง เสร็จแล้ว โอ้ยตื่นแล้ว เสร็จแล้วนี่นะ เอ้ย
ก็ได้เหรอ
ฉันแปลงร่างเลยแล้วกันเพราะมันช้า เสร็จแล้วลงไปกินข้าว
ขามันเล็กกว่าตัวนั้น มันเป็นทรงขา
คุณวันนี้มีอะไรกินบ้างบูน่ากินมากๆเลย
ไม่ค่อยไม่บอกก็บอกปกติ สวยดีขาเนี้ย คือดูกระจกสิ สวยดี ขาใหญ่มันก็ปริปลาย หลวมไหมล่ะหรือจะลองเอง
โอ้ my god คุณอร่อยมาก งั้นเดี๋ยวฉันไปปลุกลูกก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมนั่งรอตัวนี้นะ โอเค
สวยดีหญิง
เอาอาหารไปให้ลูกเลยดีกว่าเพราะมันช้า
แต่ตัวนี้หมดแล้ว L
เรามีสวนหน้าบ้านกับหลังบ้านด้วย เข้ามาในห้องลูกแล้ว โอ้โห มืดมาก เปิดไฟก่อน
XL แต่ว่าเป็นใส่
ไฟเยอะจังเลยอ่ะ โอ้ย
เออแต่ว่า
มีสี
ก็ยังไม่มีนะ
อันนี้สีฟ้า นี่สีม่วง
ใส่ไม่ยาวหรอกมือสูง
ลูกตื่นได้แล้ว เออค่ะ ไปจ้า ขอกินข้าวก่อนได้ไหมคะ ได้จ้าอะ เดี๋ยวไปอาบน้ำนะจ๊ะค่ะ
แม่โอเคไหมเสียตังค์ แม่โอเคไหมเสียยำเอง
ใส่ชุดนักเรียน
ลงนะคะ
เดี๋ยวหนูเอาชุดเข้าไปเปลี่ยนด้วยนะคะอุ้ยเอาไว้นี่แหละ จ้ะ นี่ถึงห้องนั่งเล่น หลังบ้านแล้ว แปรงฟัน
มันจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาฉันกำลังท้องเอง แย่เลย
ต่อไปก็อาบน้ำ
มันน่าจะมานะที่มา
เสร็จแล้ว ว้าย เดี๋ยวคิดก่อน
สวยกว่าสีชมพูอะ หลวมนะถ้าหลวมลอง L มี L เหมือนมันก็ขยับไปนะ เออถ้าส่งเดียวกันละเธอ แต่แค่ต่างกันที่สี เธอว่าไง เธอว่าไง เกม สีดำ
ต่อไปไปแต่งตัว
แต่ดำ
ถึงแล้ว
นี่มันก็หลวมหน่อยนะลอง L เปล่า เดี๋ยวเพื่อเราซักมือมันยืดไปอีกอะ เออลอง L ดู L อยู่ไม่เอา มีแต่สีมืดแล้วก็มีสองตัว
ใส่ กิฟ นี้ดีกว่า
น้องรู้สามตัวแล้ว
กระเป๋า
น้องเอาของเธอไปตัวหนึ่งแล้วแล้วก็น้าเราซื้อมาให้อีกตัวหนึ่ง อ๋อ ก็เป็นสองตัว แต่พอเวลาใส่จริงอะ
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ ไปโรงเรียนกัน ลูกไปแล้วฉันเข้าห้องครัวก่อนเลย ต่อไปฉันทำความสะอาดบ้าน มา นี่คือห้องโถง ห้องรับแขก เสร็จแล้ว มาฉันมาถูบ้าน ออกกำลังกายหน่อยดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอละ ถูห้องนั่งเล่น กินอาหารงำงำงำ อุ๊ย ใครขนออกมาเหรอเนี่ย ฉันต้องเก็บขนมันอีกแล้วสินะ โอ้ย ต่อไปฉันไปซื้อของดีกว่า
ใส่เนี่ยแหละ
ไปซื้อเลย
แบบขาเขินมันจะเอวแบบเออมันเต็ม
คอนเฟก
เมื่อกี้มัน หลวมมาเอวอะ แต่ฉันชอบรถหลวมฉันมาเอาไม่ได้เอาไปฉันชอบแบบว่า
เอาอันนี้หนึ่งอันค่ะ โอเคค่ะ
มันสวยดีนะ ไม่แย่
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่
อันนี้นะคะ
เขาใส่หลวม
อร่อยมากเลยนะคะลองได้เลยนะคะ
เขาใส่หลวม
ลองชิมฟรีค่ะ
หลวม
อร่อยมากเลยขอบคุณค่ะ
มันหลวมใช่ไหม ใส่แล้วมันโค้งเท่ไม่สวยอ่ะมันต้องใส่แบบลูก
ค่ะ
ยีนอ่ะ
ต่อไปเอาอันนี้ ไม่เอา
ขาสั้นนะลองยัง
เอาอะไรอีกดีนะ อันนี้ดีกว่าน้ำผลไม้ ต่อไปก็ มีข้าวหน่อย
ปักที่ยังสี่เหรอ
ชิป
ไม่เอาไปใช้เลย
แค่นี้แหละ
ยังยอดไม่เสร็จ
นี่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เอาอันเดียวพอ ชื่อตุ๊กจ่ายแล้ว ต่อไปก็อันเนี้ย เก็บ เดี๋ยวลูกก็กลับมาแล้ว เอาอันนี้เตรียมให้ลูกก่อนเลย วิ เก็บเก็บเก็บ ข้าวเย็นลูก อันนี้ละกันแค่นี้ มันเป็นของว่าง กลับมาแล้วค่ะ หมูลูกวันนี้เรียนเป็นไงบ้าง สนุกมากเลยค่ะ โอเคจับแม่ซื้อขนมมาให้ เย้ งำงำงำ งำงำ งำอร่อยที่สุดเลยค่ะ จ้า เสร็จแล้ววันนี้มีกระบ้านไหมจ๊ะ ไม่มีค่ะ งั้นเดี๋ยว หนูขอเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะคะ จ้า ถึงห้องแล้วเปลี่ยนรองเท้าก่อนเลย ต่อไปก็ ไปเล่นน้ำดีกว่า เปลี่ยนชุดก่อน แต่ก่อนไปขอทำกันบ้านก่อนใส่ชุดนอนเลยฮิ วันนี้ไม่มีกันบ้านนี่นา เล่นเลยดีกว่า วี นี่ลูกเล่นดีๆนะคะ วี จ๋อม นี่เห็นไหมหนูตีลังกาได้ด้วย ใส่หมวกก่อนจ้าไม่อะแม่ เดี๋ยวมันใส่แล้วพอหนูกระโดดตีลังกาเดี๋ยวมันร่วงจ้าจ้าจ้า ถ้าตาตีลังกาหนูก็ถอนไงค่ะ จื้อ สนุกค่ะ นี่ตักน้ำเล่นตักน้ำเล่น เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมา บ๊ายบาย